สวัสดีครับพบกับเรา Hroyrang นะครับผมเราก็ต้องมาคุยถึงเรื่องนี้เลยนะฮะมันเป็นประเด็นดราม่าที่แบบว่ามาแรงมากๆเลยระหว่างคนมีเวลาเท่ากันกับคนมีเวลาไม่เท่ากันเราจะเลือกคิดยังไง
อ๋อใช่ใช่ใช่แล้วก็มันก็ต้องเท่ากันสิวะยี่สิบสี่ชั่วโมงมึงไม่ต้องสงสัยเลยเวลามันเท่ากันอยู่แล้ว
อ่ะถ้าคุณคิดว่าเวลาเท่ากันนั้นคุณไปดูคลิปของคุณซีเคเฉินมาหรือยัง
Everyone says I don't have time.
No, that's some bullshit, man.
Yeah.
That when, when people talk about the bullshit that they don't have time, they're lying to themselves. You have time for Netflix. You have time to watch a hour series. You have time to hang out with your friend to, to drink alcohol.
Yeah.
People make time for things that are actually meaningless in their life.
Mm.
Like sitting down for watching a Netflix, watching a movie, that's like three, four hours.
Yeah.
Like that amount of time, you can use it to exercise and read a book and build up your side gig
Yeah.
and be a freelancer.
Yeah.
Like, we have time. Trust me, you have time. My time is like by the minute. If you care about something enough, you have time. ซีถามเขาตลอดนะ ปกติว่างชอบทำอะไรครับ Netflix ทำไมถึงเลือกดู Netflix อะก็มันฆ่าเวลาดีนะฆ่าเวลาเราตอนตอนนี้มึงรำคาญที่มึงเวลาเยอะหรอวะ ไอ้แปดชั่วโมงที่คุณไปดู Netflix อะคือต้องไปไปศึกษาพัฒนาชีวิตตัวเองได้นะ ไม่ได้บอกว่าดูหนังผิด ไม่ได้บอกว่าเล่นเกมผิด แต่มึงต้องอย่าลืมพัฒนาชีวิตก่อน ถ้าสมมุติว่าวันนี้เราเรียนรู้ละ วันนี้ข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับการเงิน ข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับหนี้เราข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับเงินเฟ้อเราเข้าใจละข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนเศรษฐกิจโลก ถ้าข้อมูลพวกนี้คุณเข้าใจแล้ว คุณเอาเวลาที่เหลือไปดู Netflix ได้ แต่ถ้าคุณยังไม่เอาข้อมูลที่สำคัญจริงๆที่สามารถกระทบชีวิตของคุณจริงๆอ่ะคุณยังไม่เรียนรู้เรื่องพวกนี้แต่ด้านก็เอาเวลาที่จะไปเรียนรู้พวกนี้ไปดูแบบซีรีส์เกาหลีอย่างเงี้ยที่เข้าใจนะคำพูดที่คนไทยชอบพูดต้นทุนชีวิตไม่เหมือนกัน เข้าใจคนหนึ่งบ้านรวยคนหนึ่งบ้านไม่รวยเข้าใจแต่รู้ว่าอะไรที่เรามีเหมือนกัน เวลา ต้นทุนชีวิตเหมือนกัน แต่ว่าเราสามารถเอาเวลาของเราไปทำอย่างอื่นได้ ต้นทุนที่แท้จริงคือเวลา คุณสามารถเอาเวลานี้ไปศึกษา เวลานี้ไปเรียนรู้ เวลานี้ไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เวลานี้ไปลองผิดลองถูก แต่ถ้าคุณเอาเวลานี้ไปเสพกับซีรีส์เกาหลีพระเอกหล่อจังเลยน่ารักโอ้ยคู่จิ้นจะไปไม่ถึงไหนแล้ว ตอนที่มึงไม่มีเวลาไม่เอาคืนมาไม่ได้ละดู Netflix ไม่ผิดครับ แต่ดู Netflix มันผิด ถ้าคุณยังไม่พัฒนาตรงนี้
คุณลุงศักดิ์ไปดูมาได้ยังครับคุณลุงศักดิ์ตัวตึงคนดึงดาวอังคาร
ดูแล้วดูแล้วดูแล้ว
อ่าโอเคก่อนที่จะเข้าใจดราม่านี้นะเราจะต้องพูดถึง ซี เค ก่อนคุณ ซี เค เนี่ยเขาเป็นใครมาจากไหนลุงไหนพูดสักหน่อยสิ
ต้น ต้นกำเนิดของดราม่าใช่ไหมซีเคเฉิงเนี่ยเป็นเด็กหนุ่มอายุสามสิบปีลูกครึ่งไทยจีนเกิดและใช้ชีวิตวัยเด็กที่มาเก๊าแต่บางข่าวก็บอกว่าเขาเป็นคนสิงคโปร์เออกูก็เริ่มงงๆ
เออเออทำไมมันมีหลายแหล่งใช่ไหมอ่า
อ่ะ คราวเนี้ยเขาอ่ะตอนอายุสิบสามเนี่ยพ่อแม่เขาหย่ากันก็เลยถูกส่งไปเรียนอยู่ที่อเมริกาจนได้ปริญญาโทด้านบัญชีและการเงินเว้ยก็เลยเก่งมีความเก่งความสามารถในเรื่องของการบัญชีใช่ป่ะเสร็จแล้วพอเขาไปทำงานอยู่ที่นิวยอร์กเนี่ยได้สี่ปีเนี่ยแล้วประสบการณ์ของเขาเนี่ยก็คือแบบอยากจะใช้ชีวิตให้เหมือนกับครอบครัวเขามีฐานะแต่เขาจะอยากใช้ชีวิตให้เหมือนกับคนที่แบบไม่ไม่ค่อยจะมีก็เลยกินอยู่อย่างประหยัดจนเหลือเงินเก็บมาห้าสิบล้าน
อเมริกา อ่ะครับ
ในเวลาสี่ปีที่เขาทำงาน
อ๋อแล้วเป็นไงมั่งครับลุงหลังจากที่เขา
เขาเขากลับมาเมืองไทยใช่ไหมเล่าเขาก็
อ่าใช่
มามาเป็นได้มีความคิดว่าเออคนที่อยู่ในเมืองหลวงในกรุงเทพเนี่ยมันก็จะมีคนมาทำงานอ่ะเยอะแยะมีคนเก่งเข้าบริษัทเยอะแยะใช่ป่ะแต่บางแต่บางคนเนี่ยมีความเก่งความสามารถแต่ว่าอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยแล้วไม่อยากจะย้ายถิ่นฐานมาเนี่ยมันก็เลยไม่ได้ทำงานที่แบบในตัวเองใฝ่ฝันมีก็ยังเป็นห่วงถิ่นฐานที่บ้านก็เลยเปิดบริษัทอะไร
ครับ
Fastwork ใช่ไหมบริษัทนี้มันทำงานเกี่ยวกับอะไรวะ
ก็จ้างพวกฟรีแลนซ์เข้ามาทำในสิ่งที่เราต้องการไม่ว่าจะเป็นออกแบบ packaging ทำโฆษณา re โลโก้อะไรหลายๆอย่างที่เราสามารถจ้างได้ในโลกอินเทอร์เน็ตเขาจะทำตัวเป็นคนกลางครับลุง
อ๋อเขาไม่ไม่อยู่ข้างเลยเขาจะยืนกลางๆอย่างเดียวเลยใช่ไหม
แม่
เออแล้วแล้วแล้วจุดเด่นของของบริษัทเขาอ่ะมันคือจุดเด่นของเขาคืออะไร
ทุกคนสามารถทำงานได้ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนไง
อ่าก็คือคนที่ต้องการทีมงานมาร่วมทีมงานก็ไม่ไม่ต้องไปหาอะไรมากแล้วก็จ้างจ็อบจ็อบไม่ต้องเก็บเป็นเงินเดือนด้วย
ถูกต้อง
เออตอนนั้นมันมีตัวอย่างบริษัทอะไรที่มาจ้างอ่ะมาจากไหน
เออมันก็มีหลากหลายบริษัทนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราดูเอ่อคลิปของคุณ ck หรือคอนเทนต์ของเขาบ่อยๆนะ ก็จะมีมีอยู่อันนึงผมจำได้เลย ผมดูจนจบคลิปเขาไอ้คนคนเกาหลีเขามาจ้าง Fastwork โอ้แม่งจะขับมืดๆอะไรแถวนี้ใจเย็นสิแหม
เอ้ยเข้ามาเข้ามาแอบฟังมึงแอบฟัง
<laughs> โอเคนะเขามาเขาเป็นคนเกาหลีเกาหลีแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
เกาหลีแท้
เออแท้เลยคนแท้ของแท้เลยนะเขามาจ้างฟาส Fastwork เนี่ยผลิต packaging เป็นคนไทยมาผลิต packaging เขาขายน้ำโปรตีน
น้ำโปรตีนไม่ใช่น้ำตูหู
เออน้ำโปรตีนจริงๆลุง
ไม่ใช่ตู้หูนะ
ไม่ใช่ตู้หู้น้ำโปรตีนน้ำตู้หู้มีทุกที่แม่โอเคนะเขาก็มีการพูดคุยกันแล้วก็แบบโอ้คอนเทนต์ส่วนใหญ่ของคุณ ck นี่ก็จะเป็นเหมือน life coach ถ้าเกิดคุณนึกภาพไม่ออกคุณนึกถึงอะไรนะครับมันจะมีอยู่คนหนึ่งผมจำชื่อผมจำไม่ได้ละโค้ช
อาจจะจะ
เบนใช่ไหม
อ๋อผู้กองเบส
เออเออเออประมาณโค้ชคอนเทนต์แบบประมาณนั้นอ่ะเออ
แล้วเป็นเป็นไลฟ์โค้ชพวกนี้มันต้องพูดอะไรให้มันฉีกขาดขาดเลยใช่ป่ะพูดแบบกลางๆอ่ะมันไม่ได้
เออแต่ว่า อ้าวมันก็จะเป็นประมาณไหน
อ่าจน จนมีสองคลิปที่มันเป็นเวรัลปัจจุบันนี้ใช่ไหมเล่าใช่ป่ะที่ที่อันแรกที่บอกว่าคนเราใครที่แม่งชอบบอกว่าไม่มีเวลาไม่มีเวลาแบบเนี้ยใช่ไหมมัน
อ่ะ ใช่ใช่ มันไร้สาระ
เออแล้วเขาก็แทรกว่าไงไหนเล่าให้ฟังเนี่ย
มันหลอกตัวเอง คนเราน่ะถ้าเกิดว่าสนใจหรือจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งอ่ะมันมักจะหาเวลาน่ะเพื่อมาทำสิ่งนั้น อย่างเช่นคุณมีเวลาว่างดู Netflix แต่คุณไม่มีเวลามาพัฒนาตัวเองอะไรแบบเนี้ยลุงเออเสียเวลาไป สามสี่ ชั่วโมงต่อวันเลยนะในการดู Netflix อะไรประมาณเนี้ยอ่าคลิปของเขาก็จะประมาณนี้มันไร้ความหมายอ่าเขาเรียกว่าอะไรใช้ใช้ไปกับสิ่งที่ไร้ความหมายในชีวิต
มึงกำลังย่างก้าวใคร เรียกว่าเข้าไปถึงแดนอันตรายนะรู้ป่ะเข้าไป Netflix ยังไม่เท่าไหร่ถ้ามึงก้าวเข้าไปคำว่าซีรีส์เกาหลีเมื่อไหร่นะแถวนั้นก็จะมีรถทัวร์เยอะ
ลุงก็พูดไปลุงอย่าไปไปออกตัวแรงดิ
ขนาดเพชรจ้ายังโดนเลยเห็นไหมไปพูดถึงลิซ่า จบแล้วเกาหลีเขามีรถคณะรถทัวร์เยอะคราวนี้พอมาพูดถึงตรงนี้ปุ๊บใช่ป่ะ
อ่า
ไม่มีเวลาหนึ่งละไม่พอมีคลิปที่สองพูดถึงอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังอย่าเพิ่งไปคลิปที่สองเอาคลิปแรกก่อนยังไม่จบ
อ้าวคลิปแรกอ้าวต่อมา
ประโยคมันประโยคคือ <coughs> เวลาเหล่านั้นน่ะสามารถเอาไปออกกำลังกายอ่านหนังสือสร้างธุรกิจเล็กๆหรือเป็นฟรีแลนซ์ได้เชื่อผมเถอะทุกคนมีเวลาถ้าคุณให้ค่ากับอะไรคุณจะให้เวลากับมันนี่แหละประโยคนี้แหละครับลุง
อ่าก็มันมันก็ปลุกปลุกเร้าอารมณ์ของคนที่แบบต้องการที่จะให้มีพลังในการสู้ของชีวิตมันก็ถูกแล้วนะ
Have energy
จริงๆแล้วอ่ะเขาพูดให้ใครฟัง
ให้ใครฟัง
เขาเขาพูดให้ เอฟ ซี ของเขาคนที่กดติดตามเขาไงเพราะว่าเขาพูดเรื่องนี้มาตลอดแต่ถ้าคนที่ผ่านมาที่เรียกว่าเดินทางผ่านเป็นคนที่ชอบดูซีรีส์ชอบดูเกาหลีซีรีส์เกาหลีแล้วถูกถูกเขาเหน็บแนมว่าเฮ้ยพระเอกหล่อเนี่ยไม่มีความหมายอะไรเลยไปดูแต่เรื่องพระเอกหล่อเรื่องซีรีส์เกาหลีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า นะครับ เนี่ยลุงเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนเดี๋ยวคณะรถทัวร์แวะมาหานะลุง
คนคนพวกเนี้ยเขาก็เลยรู้สึกไอ้ห่ามึงกูกูชื่นชมความหล่อก็เรื่องของกูเพราะว่ากูกูมีเวลาดูกูรู้สึกว่ากูดูแล้วกูมีความสุขเลยแบบนี้ไงพวกนี้ก็จะมาว่าแต่มีหลายคนที่เห็นด้วยเขาบอกว่าเออจริงอ่ะบางทีเราก็มัวแต่ไปดูเพลินใช่ป่ะไอซีรีส์เกาหลีนี่แม่งก็ดูเพลินจะดูแค่หนึ่งชั่วโมงแม่งดูไปสามชั่วโมงหนังมันก็ทำให้เราติดตามนั่นไงแล้วก็เอ้ยเราต้องหยุดดูดูให้น้อยลงหันมาสร้างงานสร้างเงินหาวิธีพัฒนาตัวเองอย่างเงี้ยหลายคนก็เห็นด้วย
อ่า อ่ะจบยังลุงเดี๋ยวจะมีคลิปที่สองต่อนะ
อ่า เอาต่อเลยต่อเลย
เออคลิปที่สองเนี่ยคือ ck เขียนแคปชั่นว่าทุกคนมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันและเล่าว่าเคยมีคนบอกว่าเขาเวลาว่างจะดู Netflix เพื่อฆ่าเวลาเขามองว่า แปด ชั่วโมงที่ดู Netflix นั้นเอาไปศึกษาพัฒนาชีวิตตัวเองได้ไม่ได้บอกว่าดูหนังหรือเล่นเกมผิดแต่ต้องอย่าลืมพัฒนาชีวิตตัวเองก่อนมึงจะซิ่งอะไรกันได้กันหนาเดี๋ยวบื้นสองรอบแล้วนะเนี่ยโอ้ยแล้วค่อยเอาเวลาที่เหลือเนี่ยไปดู Netflix อ่ายังไม่จบยังไม่จบคนไทยชอบพูดว่าต้นทุนชีวิตไม่เหมือนกันแต่สิ่งที่ทุกคนมีเหมือนกันก็คือเวลาทำไมไม่เอาเวลาไปศึกษาเรียนรู้และลองผิดลองถูกแต่ถ้าเอาเวลาไปเสพซีรีส์เกาหลีพระเอกหล่อจังเลยคู่จิ้นน่ารักจังเราก็ไปไม่ถึงไหนหรอกดู Netflix มันไม่ผิดแต่ผิดถ้ายังไม่พัฒนาตัวเอง
แค่นี้แหละบอกแล้วมึงอย่าเข้าไปถึงดงเกาหลีติงเกาหลีก็มาเลย
เออ
แล้วเห็นว่าทุกเมื่อกี้นี่รถทัวร์ยังไม่เลิกลงอยู่เลยใช่ไหม
อ่ะก็ยังลงอยู่นะผมว่านะตอนที่เราทำคลิปอยู่เนี่ยมันก็มีประเด็นเนี้ยแล้วก็รู้สึกว่าก็มีหลายๆคนเริ่มเอามาพูดแล้วเป็น Talk of the Town กันไปแล้ว
ซึ่งมันมันก็ไม่ผิดอ่ะเพราะว่าคนเรามันจะมีมุมมองที่แตกต่างกันเป็นเรื่องธรรมดา
อ่ะลุงอย่าเพิ่งไปมุมมองกันแตกต่างนะเพราะมันต้องแตกต่างกันอยู่แล้วมีคนเห็นด้วยต้องมีคนไม่เห็นด้วยชาวเน็ตแบ่งเป็นกี่ฝ่าย
อ่า อ่าถูกต้อง อ่าชาวเน็ตมีสามฝ่ายประจำไม่เคยมากกว่านี้
เอาจริงเหรอลุงเอาไหนเราพูดสิ
เอา เห็นคนที่เอ่อไม่เห็นด้วยก่อน
โอเค
คนที่ไม่เห็นด้วยเขาก็จะบอกว่าเอ้ยเวลาเท่ากันนะแต่ต้นทุนของชีวิตไม่เท่ากันมูลค่าของเวลาต่างกันใช่ไหมอ่ะอ่ะบางคนเนี่ยพอพูดถึงเรื่องออกกำลังกายว่าทำไมวะมึงมีเวลาทำไมไม่ออกกำลังกายไอ้ห่ากว่ากูจะไปถึงฟิตเนสเนี่ยกูนั่งรถอีกสองชั่วโมงบ้านกูอยู่ไกลกับคนที่มีเงินที่เพียบพร้อมอยู่แล้วเนี่ยเดินสามก้าวแม่งเลยในคอนโดแม่งฟิตเนสก็เยอะแยะเดินสามก้าวก็ถึงแต่ว่าอันนี้ก็คือหนึ่งหนึ่งในนั้นในในของปัญหาและบางคนเนี่ย
อ่ะ ความเครียดใช่ไหมที่ลุงจะบอกเนี่ย
อ่าใช่มันมันมีความพร้อมไงคนที่มีความพร้อมเท่ากับต้นทุนของชีวิตอ่ะคนเรามันไม่เท่ากันการที่พูดแบบเนี้ยไอ้ดีเจเพชรจ้าเอ้ยไม่ใช่ ซีเคเฉิง
ตรงนู้นเดี๋ยวเราเรา
พูด พูดแบบอยากจะยกตัวเองอ่ะเอามาข่มเขาใช่ป่ะคนที่ที่แบบไม่ใช่เป็นแฟนคลับของของเขาจริงๆอ่ะก็เลยอยากจะวิพากษ์วิจารณ์ว่ากว่าจะถึงเนี่ยฟิตเนสต้องใช้เวลาแล้วบางคนเนี่ยไปถึงห้างก็ไม่มีที่จอดอีกสมมติว่าในฟิตเนสจะมีห้างเวงวนแล้ววนอีกแต่ถ้าเกิดมึงขับซุปเปอร์คาร์เนี่ยเขามีรถ วี ไอ พี ที่จอดไหม
อ่าเปรียบเทียบกันอีก
ถูกไหม
อ่า
ใช่ป่ะมันมันก็เลยเป็นปัญหาส่วนคนที่อ่าเมื่อกี้ไม่เห็นด้วยอ่ะคนเห็นด้วยเขาว่าไงนะว่ามาดิ
คนเห็นด้วยเหรอ
เออ
อ่ะลุงลุงพูดถึงคนเห็นด้วยเลยเนี่ยผมกำลังฟังอยู่ในลุงผมหาไม่เจอ
อ่า ความคิดเห็นของฝั่งคนที่เห็นด้วยเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเอ้ยซีซีซีเคเนี่ยเขาพูดถูกทุกอย่างแต่ว่าอาจจะจี้ใจดำของคนไทยไปหน่อยบอกแล้วใจดำไทยอยู่อย่าเข้าไปในดงติ่งเกาหลี
<laughs> อ่าใช่มันก็จริงไง
นะคนก็เขาก็เลยพาโกรธเขาพูดพูดจะพูดในมุมที่ว่าอยากจะประสบความสำเร็จก็ต้องแลกใช่ไหมถ้า
ครับ
ยังอยากดูหนังเที่ยวดื่มกินเพราะมันคือความสุขก็ไม่ผิดอะไรมันไม่ผิดอ่ะแต่แต่ถ้ามึงอยากจะมีความสำเร็จมึงก็ต้องดูหนังให้น้อยลงให้เวลาในการทำงานพัฒนาความรู้เนี่ยให้มากขึ้นใช่ป่ะคนน่ะไปตีความหมายไปตามความเข้าใจของตัวเองไงหลายคนกำลังเข้าใจ ซี เค ผิดเขาไม่ได้บอกว่าการดูหนังนอนเล่นน่ะเป็นเรื่องที่ผิดแต่ว่าถ้าเกิดว่าคิดว่าเราต้องพัฒนาตัวเองเพื่อจะให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นก็ต้องมีจัดสรรเวลาให้ดูหนังให้มันน้อยลงอะไรแบบนี้เพราะว่าบางคนเนี่ยไปดูหนังเพลินนั่นก็มาบอกว่าไม่มีเวลาซึ่งมันก็มีคนอย่างนี้จริงๆแล้วก็จะมีคนที่แบบไม่มีเวลาจริงๆเพราะว่างานเขารัดตัวงานรัดตัวทำงานเนี่ยแปดชั่วโมงกว่าจะได้เงินสามร้อย ห้าร้อยหรือว่าพันหนึ่งก็แล้วแต่เอาเป็นห้าร้อยกลางๆเนี่ยเขาก็ไม่มีเวลาที่แบบจะไปฟิตเนสจะไปอะไรแล้วพอมีเวลาว่างว่างจากที่เขาทำงานเหน็ดเหนื่อยเขานอนดูหนังเนี่ยคือการพักผ่อนแต่ว่าการดูซีรีส์หรือว่าดูหนังเยอะๆเนี่ยมันมีคนหนึ่งว่าเขาประสบความสำเร็จจากที่เขาแบบนั่งดูหนังแต่ว่ามันเกี่ยวกับอาชีพเขาไอ้เฉลิมชัยสอนศรีวิชัยเขาทำเกี่ยวกับพวกโฆษณาเขาบอกว่าวันๆนี้ดูหนังแม่งยี่สิบสี่ชั่วโมงเหมือนกันถึงไม่ทำเกี่ยวกับโฆษณาเขาบอกว่าการดูหนังอะไรพวกนี้มันจะเอาความรู้เอาความสามารถจากหนังมันซึมซับมันก็มีหนังที่เราดูใช่ป่ะไม่ใช่หนังที่มันไร้สาระมันก็เอามาพัฒนาคุณภาพชีวิตได้เหมือนกันเขาว่างี้
อ่า อ่าโอเคลุงแล้วและฝั่งที่สามมาลุงที่ลุงบอกอ่ะ
อ่าแล้วมันจะมีคนที่แบบกลางๆเขาบอกว่า
ห้ามเป็นกลางอยู่แน่นอน
จุดประสงค์อ่าผู้ผู้เป็นกลางๆเขาจะกินข้าวกับ
นี่ลุงเล่นอะไรเนี่ยเดี๋ยวก็โดนหรอก
ออกเสียงไม่ชัดจุดประสงค์ที่ ซี เค พูดนั่นน่ะดีมากแต่มันคับแคบไปหน่อยเพราะว่าเขาสื่อสารกับคนที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันเขากลุ่มอื่นที่มีปัจจัยต่างออกไปจึงมองว่ามันตื้นเขินดังนั้นเมื่อเราไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายของเขาก็ปล่อยผ่านไปเถอะอย่างนี้เขาบอกไงให้เขาสอนคนของเขาไปแนะนำเขาไปก็มันก็จริงอ่ะคนที่เป็นไลฟ์โค้ชมันก็ต้องพูดในส่วนที่เขาต้องการสื่อสารแล้วคนที่ต้องการฟัง
ครับ อ่า โอเค อ่าถ้าเขาบอกว่าลุงถ้าเกิดเขาบอกเขาไม่ได้เป็นไลฟ์โค้ชเขาเป็นแค่แบบคนที่แบบอยากจะเห็นคนพัฒนาชีวิตตัวเอง
ก็ไม่ต่างถึงถึงเขาจะไม่เรียกตัวเองว่าไลฟ์โค้ชในเมื่อเขาบอกอยากจะให้เห็นคนที่พัฒนาชีวิตตัวเองจุดมุ่งหมายในการพูดเขาก็ต้องพูดให้คนพัฒนาชีวิตแล้วการพัฒนาชีวิตเขาจะเอามาจากไหนมันก็ต้องเอาจากประสบการณ์ตัวเองตัวเองอาจจะไม่ใช่คนที่ชอบดูซีรีส์มากมันก็ต้องพูดตรงนี้แต่ถ้าเกิดมึงให้คนที่แบบชอบดูซีรีส์ใช่ไหมแล้วก็มีประสบความสำเร็จในชีวิตมีความสามารถอย่างถ้าเกิดให้เฉลิมชัยสอนศรีวิชัยมาเขาก็บอกว่ามึงต้องดูซีรีส์เยอะๆเพื่อเอามุมของซีรีส์บางมุมเนี่ยเอามาปรับปรุงชีวิตมันก็แล้วแต่เลย
อ่ะมันก็จริงอะนะเพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่ทำ
ใช่ไหมอ้าวยกตัวอย่างเหมือนกันมึงเป็นคนขายขายน้ำเต้าหู้ เหมือนกันสองคนสองคนสองเจ้าเนี่ยขายน้ำเต้าหู้เหมือนกันสูตรเสิร์ชน้ำเต้าหู้เหมือนกัน
ถูก yeah
อ่าแต่ว่ามึงพูดดียิ้มแย้มแจ่มใสมึงก็ประสบความสำเร็จคนอีกคนนึงอ่ะมึงพูดไม่ดีหน้าตาไม่ยิ้มแย้มแจ่มใสมึงก็บอกว่าขายน้ำเต้าหู้เนี่ยแย่ทำไม่ดีไม่มีทางประสบความสำเร็จในชีวิตแต่อีกคนนึงมึงขายดีมันประสบความสำเร็จอาชีพเดียวกันทุกอย่างเหมือนกัน
อ่ะ อ่ะ อืม
อ่าถูกไหมอ่า
อ่ามีของเทียบนะอ่า
แล้วคราวนี้มันก็จะมีอีกคนหนึ่งก็ออกมาเขาก็มาทำคลิปคนก็ดูเยอะเขาก็มีคนตามเขาเยอะเขาชื่อเขาชื่อครูครูลูกกอล์ฟมันเป็นใครวะ
ไอ้เหี้ยลุง ครูลูกกอล์ฟเนี่ยนะครับผมต้องบอกเลยว่าเขาเนี่ยนะถ้าเกิดว่าผมจำไม่ผิดแรกๆเขาเป็นติวเตอร์สอนภาษาอังกฤษ
อ๋อ
แล้วเขามีความสามารถเกี่ยวกับภาษาแล้วเขาเรียนจบทางด้านภาษาอะไรแบบนี้มานะเขาของเขาก็คือเป็นครูสอนภาษาอังกฤษจนตอนนี้ก็เปิดสถาบัน ติวเตอร์กวดขันวิชาเกี่ยวกับภาษาอังกฤษอย่างนี้โดยเฉพาะเลย
อ่าเขาก็ออกมาวิจารณ์เรื่องนี้ใช่ไหม
ถูกต้อง
ซึ่งซึ่งเขาก็มี
นะ เดี๋ยวเพิ่งก่อนที่จะไปถึงร้านนี่คือมีคนไปถามความเห็นของครูลูกกอล์ฟว่าคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้
อ่า อ่า อ่า
ครูลูกกอล์ฟเขาบอกว่าเอ่อมองว่าคนที่บริหารไม่เป็นนั่นน่ะก็มีอยู่จริงอย่างที่ลุงพูดนั่นแหละมันก็ใช่มันก็มีแต่คนก็มีจำนวนไม่น้อยที่เขาไม่มีเวลาจริงๆมันก็ใช่ไงใช่ไหมอ่าเพราะงานที่ทำคุณภาพชีวิตนั่นแหละมันก็เคยแบบการดิ้นรนน่ะก็คือต้นทุนชีวิตมันไม่เหมือนกันถูกไหมอ่า
อ่า ถูกต้อง
ก็เหมือนที่เรามองมองย้อนกลับไปก็คืออ่า ck เขาเป็นคนมีฐานะและเขามามาทำอ่าทำงานเก็บเงินหรือเขาเรียกว่าอะไรทดลองจนถ้าเกิดว่าได้
เออมันไม่เหมือนกับคนจนจริงๆ
อ่าทดลองจนอ่ามันมันคนละเรื่องกับคนที่แบบไม่ได้ทดลองเออเหมือนเหมือนไม่ได้ทดลอง
พรุ่งนี้กูจะเอาอะไรแดก
ไม่ได้ทดลองจนอ่ากูจนอะไรอย่างเงี้ยเออมันไม่เหมือนกันไง
เออ
เออนะในแต่ละวันที่เขาต้องเจอการดิ้นรนนะครับมันต้องทำอะไรมั่งมันทำให้เขาไม่ไม่มีเวลาดังนั้นเวลาได้ยินใครบอกว่าไม่มีเวลาอย่าเพิ่งสวนว่ามันไม่จริงเราทุกคนมีเวลาเท่ากันเพราะเราไม่รู้บริบทชีวิตของคนอื่น
ถูกต้อง
เออนั่นนะ
ดังนั้นเราก็ไม่สามารถที่จะไปกำกับกำกับชีวิตของใครแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะไปจำกัดของคอนเทนต์ของใครใช่ป่ะเราจะไปบอกเขามึงทำคอนเทนต์ก็มึงเสือกไปดูเขาเอง
นั่นแหละลุง
เอ้าอันนี้พูดตรงๆถ้าเกิดมึงไม่ชอบมึงก็เลื่อนผ่านไป
มันก็จริงลุงแต่ว่าสิ่งที่เรามักเจอในโลกออนไลน์มันส่วนใหญ่นะมันก็คือวาทกรรม
ใช่เขาก็อ๋อวาทกรรมใช่ไหม
อ่าวาทกรรม
คุ้นๆว่ะ
วาทกรรมไงก็คือต้นทุนชีวิตของเราไม่เท่ากันแต่เวลาเรามีเท่ากันคำถามคือเวลาของเราอ่ะมันเท่ากันจริงหรือมันก็ยกตัวอย่างได้อย่างเช่นอ่าเหมือนเราอ่ะสมมติผมไม่มีรถและลุงมีรถแล้วเวลาเราไปทำงานทำงานที่เดียวกันลุงขับรถผมเดินไป แค่ไม่ต้องนับว่าใกล้ไกลอะมันก็ไม่เหมือนกันแล้ว
กูก็ถึงเร็วกว่าดิ
ถูกไหม
อ่ะเวลาเวลากูก็เหลือเยอะกว่าแล้วตอนเนี้ย
ใช่ไหมล่ะ อ่า ถ้าเกิดว่าผมต้องเดินแล้วไปขึ้นรถเมล์ต่อสองแถว แล้วก็กว่าจะเดินเข้าไปถึงที่ทำงานอีก โอ้ รถเมล์มันหรือสองแถวมันจอดตามที่จุดที่มันลง
มึงต้องใช้เวลามากขึ้นมึงก็ต้องตื่นเช้าขึ้นเว้ยอันเนี้ยความหมายของ
ถูกไหม
ck บอก
เอ้ย ใช่ มันก็ใช่
ต้องสู้ให้มากขึ้น
โอเค
นอนให้น้อยลง
เนาะ ฮะใจเย็น
ต่อสู้ชีวิตให้มากขึ้น
เดี๋ยวเขาก็บอกเมื่อเนี่ยเอามาต่อไปคนที่มีเงินอ่ะสามารถใช้เงินซื้อของซื้อเวลาได้ หรือซื้อคนอื่นมาทำงานแทนตัวเขาเองได้ ถูกไหม
อ้าวมันก็ต้องแลกเปลี่ยนเว้ยมึงก็ต้องใช้เงินไปซื้อแต่ว่าเวลามันก็เยอะขึ้น
อ่าเช่นถ้าเกิด อ่าลุงมีเงินลุงสามารถจ้างคนซักผ้าได้
เออ
จ้างคนทำความสะอาดได้
อ่าถูกถูก
ถูกไหมไม่ต้องทำเอง ส่วนผมไม่มีเงินผมต้องซักผ้าเองต้องทำความสะอาดเอง
อืม อ่า
ถูเอง เช็ดเอง เออ รถ ถ้าลุงมีรถลุงก็นั่งรถไปเองขับรถไปเอง ผมไม่มีรถ ผมก็ต้องนั่งรถสาธารณะไปเอง
อ่า
ผมพูดไปใช่ไหม
ใช่ ใช่
ในเมื่อคนรวยสามารถใช้เงินจ้างคนอื่นได้ แล้วแล้วเรามีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันเหรอ
ถ้าเอาตามตัวเลขเวลามันเท่ากันเว้ยแต่มูลค่าไม่เท่ากันแต่ถ้าจะบอกว่าไม่เท่ากันก็ได้เว้ยอย่างที่ว่าว่ากูจ้างพวกมึงหมดกูก็มีเวลามานั่งนอนดูซีรีส์ไงใช่ไหม
อืม
<laughs> กูก็มีเวลามานั่งนอนดูซีรีส์แล้วมึงมาว่ากูว่าดูซีรีส์ไร้สาระได้ไงกูดูซีรีส์แล้วกูรู้สึกว่ากูได้ข้อมูลเพิ่มขึ้นมันได้ผ่อนคลายเออ
เออ ใช่ไหม อ่า
เท่ากับว่าทุกคนเนี่ยมีความสุขในการทำอะไรแล้วมันเกิดประโยชน์อะทำไป
อ่ะแล้วก็อันสุดท้ายที่ครูลูกกอล์ฟเขาฝากมาก็คือว่าครูลูกกอล์ฟยังมองว่าคนเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกเสพคอนเทนต์ก็อย่างที่ลุงบอกอ่ะสุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่เราเลือกเสพอ่ะเขาพูดให้ใครฟังและเราเป็นใครที่เดินผ่านเข้าไปตรงนั้นปะ
เสือกไปได้ยินเขาแล้วบอกเฮ้ยมึงพูดเนี่ยก็กูไม่ได้พูดให้มึงฟังอะใช่ไหม
เอ้ย มันก็จริงอะนะ
เออกูกูพูดให้คนที่เขาต้องการฟังใช่ไหมเหมือนเราหิวน้ำอ่ะเวลาคนหิวน้ำมากๆมึงเอาเป๊ปซี่ให้กินมึงเอาเบียร์ให้เขาดื่มเขาไม่เอาเลยเว้ยเขาจะกินน้ำเปล่า
อ้าวก็ใช่ไงมันซ่ามันแสบมันบาดคอ
เออเห็นไหมแล้วเวลามึงอารมณ์สุนทรีมึงก็อยากจะกินเบียร์มึงแบบพออยากจะกินให้มันสดชื่นมึงก็มึงก็กินน้ำอัดลมแบบเนี้ยมันอยู่ที่
แล้วแต่สิ่งที่เราต้องการ
สรุปแล้วอยู่ที่เลือกมึงเลือกเลือกทำคอนเทนต์เลือกเสพเลือกฟังอยู่ที่เราเลือกความสุขมันไม่เท่ากันไม่เหมือนกันใช่ไหมเอาก็สรุปอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะไม่ต้องไปเถียงอะไรกันให้มากอย่าไปคิดอะไรมากถ้าเราคิดมากเนี่ยใครทำอะไรเดินผ่านมามันพูดกันเองมันก็นึกว่ามึงนินทากูปาดหน้ามันเลยจอด
อืม ใจเย็นๆลุงไปปาดหน้าเขาลุงนิดเดียวนะ
เกียร์ เออแล้วก็ดึงคันเกียร์
น้ำอะ
ดึงคันเกียร์แล้วก็ไปจัดการมันเลย
ใจเย็นลุงอ่ะแล้วนี่ลุงได้ข้อสรุปอะไรจากเนื้อเรื่องทั้งหมดเนี่ยผมว่าดราม่านี้มันต้องสอนอะไรให้กับคนเราบ้างเลยมั้ง
คือโอ้ยสอนเยอะสอนก็บอกแล้วไงเราอะทำอะไรก็แล้วแต่เราต้องมีสติแล้วเราก็ต้องเราเลือกเลือกเลือกฟังเลือกเสพแล้วก็เลือกสร้างคอนเทนต์แล้วเวลาเราเลือกเสพเนี่ยอย่างเราคนดูซีรีส์เกาหลีเขาดูเยอะๆใช่ไหมแล้วเขาก็มีความสุขแต่เราเอ้ยถ้าเกิดเราดูเยอะไปเดี๋ยวเรามีเวลาทำงานฟรีแลนซ์อะไรของเราน้อยเงินก็มาเลี้ยงน้อยลูกเราเงินน้อยเดี๋ยวไม่มีอาหารอร่อยเลยลูกกิน
เอ๊ะลุงเป็นฟรีแลนซ์ตอนไหนเนี่ย
เพราะฟรีแลนซ์มันก็เกี่ยวกับไอ้งานที่แบบทำ fastwork ที่การอาชีพทุกคนอ่ะมึงไม่ไม่รู้เหรอว่ามึงต้องทำงานให้มันมีคุณภาพมากขึ้นก็ต้องดูหนังน้อยลงก็ธรรมดาแต่ถ้าใครมีความสุขในการทำอะไรแล้วไม่เดือดร้อนใครก็ทำไปเพราะฉะนั้นอย่าไปตีเอาความรู้สึกของตัวเองอ่ะไปตีราคาของใครเขาอย่าเอาความรู้สึกตัวเองไปกดดันคนอื่นเขาเพราะอย่าเราต้องเป็นประชาธิปไตยเราอย่าเป็นเผด็จการ
โอเค อืม โอ้โหไม่ใช่ปไตยก็มานะวาทกรรมปะ
อ้าวประชาธิปไตยมันก็คือวาทกรรมเผด็จการมันก็คือวาทกรรมเราต้องอยู่กับความเป็นจริง
โอเคนี่เราจะอยู่การเมืองต่อใช่ไหม เราหรือว่าเราจะจบไอ้เรื่องดราม่าของคุณ ck ไว้เท่านี้แต่สุดแล้วนะสุดท้ายแล้วนะคือเราอยู่ที่ว่าเราเลือกเสพเราชอบอะไรเราก็ต้องเลือกแบบนั้นอันไหนที่เราไม่ชอบเราก็ต้องปล่อยผ่านไปอย่าไปขนรถทัวร์หรือว่าไง
อ้าว ใช่ ใช่ถูกต้องอย่าไปเครียดถ้าเราไปเครียดเราก็จะไปต่อว่าคนนู้นคนนี้แต่ถ้าใครต่อว่ามาเราก็ต้องสวนกลับถ้าไม่สวนกลับมันก็ เอ้าไม่สวนกลับมึงจะเก็บไปกดดันทำไมสวนสวนไปเลย
จะจบจบกันเหรอ
เออมันจะได้จบจบไป
โอเคครับผมนะสำหรับคลิปนี้แล้วก็คงจะอย่างที่ลุงบอกแหละเราอยู่ที่ว่าเราเลือกเสพเราเลือกเราเป็นผู้เสพเรามีสิทธิ์เลือกทุกคนมีสิทธิ์เลือก
อ่า แล้วใครมีประสบการณ์แบบเนี้ยแล้วก็มาเล่าให้ฟังมั่งใช่ไหม
ใช่ไหม
เออมาเล่าว่าเอ้ยเคยโดนอย่างนี้หรือว่าเคยเป็นอย่างนี้ใครที่ตอนเรียนจบอะตอนเรียนหนังสือเยอะๆแม่งก็ต้องไม่วันไหนที่สอบอ่านหนังสือหนักๆกูนอนดูซีรีส์ทั้งวันเหมือนกัน
พูดไปโอเคนะจบคลิปนี้อย่าลืมไปดื่มน้ำเต้าหู้เพื่อรักษาสุขภาพ
นะอ่าเดินไปเดินตอนตู้
โอเคครับผมบ๊ายบายครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับผมสวัสดีครับ
กี่นาทีวะ ตัดให้เหลือสิบ
ได้ที่ไหน
มีอะไรมีอะไร
ได้
อะไร
ได้ที่ไหน